มา เปิดกล่องนะฮะ นะครับผมโดยผู้สนับสนุนเจ้าเดิมนะฮะยอมรับความเจ็บปวดกันไป กล่องมีทั้งหมด12 นะฮะ มีแอบเปิดไปแล้ว3นะครับผมได้เรเซอร์วีเวอร์แล้วก็เชนนะครับผม คิดว่าจะได้ไหม Rubick พกยามาน่าซะด้วย
ขอดีเค
อาบโดบอกขอ DK ครับได้เลยจ้ะ ขอบคุณคุณอภิชัยด้วยครับขอบคุณอาบโดขอบคุณ พี่เอ็กลานาจูเนียด้วยนะครับ DK มันให้อะไรอะ DK แปลงมังกรละเท่เหรอ อ๋อ ทำไมหมวกมันต้องเป็นไวกิ้งด้วย โอ้โหดาบอย่างเฟี้ยว กลับมาที่กล่องครับ เชนขี่หมาเหรอ โอเคมา พร้อมกันยัง สวัสดีครับ พร้อมกันยังนะ12 กล่องนะครับเปิดไปแล้ว3ด้วยรวมๆแล้วเนี่ยเปิดไปแล้ว15 กล่องแล้วกันนะฮะ เรานี้เจ้าของ ID เขาเทสเปิดไปแล้ว3นะครับ ได้แต่ความเจ็บปวด วินเรนเจอร์นี่ทำไมมัน ชุดไม่ค่อยเฟี้ยวเลย มันดูขาใหญ่ๆขาบวมๆไปเยอะ <laughs> นี่ Gyrocopter นะได้มาก็คงไม่ค่อยจะเล่นกันนะครับผม meta นี้นะฮะ อันนี้เรเซอร์นี่เท่อยู่เอาเรื่องอยู่นะฮะตัวมันก็เท่อยู่แล้ว นี่ก็เป็นทางด้าน Nyx Assassin ครับ อารมณ์เหมือนปลาดาวอ่ะผมว่าเหมือนปูกับปลาดาว วีเวอร์ก็เรียบๆนะสบายๆนะฮะถ้าวินเรนเจอร์ไปขี่นี่ใช่เลยนะฮะธีมเดียวกันเดี้ยนะฮะโค้งๆ เชนน้องหมาก็เท่อยู่นะฮะ แล้วก็นากานะครับผม นากาก็ คือเกือบใช้ได้นะ Rubick ครับจะเท่ตรงห้อยยามานานี่แหละนะฮะเท่ดีเฟี้ยวฟ้าวส่วน Dragon Knight ก็โล่ไฟครับผมมีธนูปักนะฮะ แล้วก็มังกร มาเปิดมา Rubick อะไรนะนิกแมงสาบไม่ใช่ ไป12 กล่อง open เพลงมา ตึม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  อันเอ้ยเอา เฮ้ย ไงล่ะ ไงล่ะ ยังไงยังไงบอกทียังไงบอกที ยังไงบอกที ขอโทษ ขอโทษครับขอโทษ ขอโทษนะ นิดนึงอ่ะนิดเดียวพอ ยังไง วอลโว่บอกแล้ว ไง โอ้โห โอ้โห เปิดอีกสิครับ นี่ขนาดไม่ได้ขอยังไม่ได้เอารูป เก็บขึ้นเลยนะเนี่ย สบายสบายครับ ไม่มีการหัวร้อนใดๆทั้งสิ้นครับผม ไงล่ะมังกรหายอย่างไวเลยทีนี้มาเริ่มในกล่องที่ เท่าไหร่แล้ววะ4 5มั้งนะฮะ และดวงก็หายไปอย่างไวครับ <laughs> ไอ้มันสองกัน <laughs> ไม่ต้องลุ้นเยอะนะฮะ มาจิ้มไว้ก่อนเลยจิ้มไว้ก่อนจิ้มไว้ก่อนเผื่อโผล่มา โอ้โหหายด้วย อย่าเพิ่งหายนะ มังกรหายอย่างไวทีนี้ แป๊บหนึ่งอะเหลือเท่าไหร่เหลือ5โอ้ชิวๆได้ Rubick แล้วอะ open ไปหน่อยแล้วกัน เอา ได้ Rubick 2ตัว ยังไง ยังไงบอกที ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่าช่องแชทฮัลโหลขอเสียงหน่อย โอ้ งอ งอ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  ฮัลโหลโหลโหล โอ้เสียงเบาจังเลย มันต้องมังกรซะหน่อยแล้วเนี่ย โอ้โหมังกรหายว่ะ อ๋อ นี่ เอานิกโชว์หนึ่งเอามือจิ้มนิกโชว์เลย อ๋อ ไง Rubick 2ตัว ธรรมดาที่ไหนล่ะ Rubick ตัว meta นะครับ โอ้ Rubick 3ตัว ฮ่าฮ่า ว้า ว่าไงวะ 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 ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีฮัลโหล ห้องแชทได้มีเสียงหรือเปล่าฮัลโหลวู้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  วู้ วู้วู้ คนมันจะได้อะมันก็ต้องได้อะ งององอ ฮัลโหลฮัลโหล ขอเสียงหน่อยขอเสียงคนหัวร้อนหน่อยฮัลโหล โอ้โห กด save screenshot ดีกว่า ไหนวะ1 2 3 3 Rubick ว่ะ save screenshot หน่อยอันแน่ save screenshot ว้า ไงอ่ะ ขอเสียงหน่อยฮัลโหล สงสารกองแช่งจริงเลยอกแตกตายแล้วมั้งเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ โพสเฟซบุ๊กก่อนโพสเฟซบุ๊กก่อนโพสเฟซบุ๊กก่อน อุ้ย ได้ Rubick 3ตัวเลย ดีใจจังแท็กอันนี้ด้วย แท็กนี้ด้วยบ่าวบูมบ่าวว่าไง บ่าวว่าไงครับผม บ่าวว่าไงครับผมแท็กบ่าวบูมด้วย เดี๋ยว save screenshot ด้วย ปั๊บ บ่าวบูม นี่ save screenshot ไปอีก บ่าวบูมว่าไง หัวใจ หัวใจ3ดวง เดี๋ยวจะใส่จำนวนด้วย12กล่อง เปิด12กล่อง ได้ Rubick 3ตัวดีใจจังเลย โอเคเลยดีไหม สบาย ฮิตังเม โอ้ได้ teleport effect ด้วย โอ้ได้มาเปิดอีกอันนึงด้วยเนี่ย เปิดโชว์เลยเนี่ย สงสารกองแช่งจังเลยอ่ะ ขอโทษนะวันนี้วันของผม กองแช่งสงสารกองแช่งจัง
Pull the lever to get cooking.
นี่หมุนได้ด้วยนี่หมุนได้คาหน้าด้วยเนี่ยนะฮะ ถ้ามันจะขนาดนี้โห มีประสบการณ์ไม่ค่อยดีกับไอ้หมุนนี่หว่า
Is that your actual spin?
Maybe the wheel got frosted.
The wheel says.
Magic talking wheel?
ไม่ใกล้เคียงเลย
Jackpot.
เซตบ้าอะไรวะเนี่ย โอเคนะฮะ ก็ ไปลองเปิดดูแล้วกันครับเผื่อจะได้แบบผมนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะว่าคนเรา ต่างกันน่ะนะฮะ ระดับดวงมันต่างกันนะฮะอันนี้แบบ ไม่กล้าซีเรียสอะไรเลยถ้า20กล่องคงจะได้5ตัวนะฮะ ตามนั้นแหละครับ